ให้ไปพิจารณาดูนะ มันมีสองความเห็นคนหนึ่งว่าไม่มีคนหนึ่งว่ามีนะ ถ้าถามเราเราบอกมันมีอยู่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะบอกไม่มี ให้ไปพิจารณาเองนะ แต่นรกสวรรค์จะมีหรือไม่มีก็ตาม ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้ว เราเอาธรรมะ ฝึกสติสมาธิให้มาก เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเรามีไม่มีเราก็มีความสุขประจำวันนะก็โอเคไหม นะ ลืมบอกไป ทั้งหมดจะเกิดไม่ได้เลยที่พูดวันนี้ถ้าโยมไม่ฝึกสติกับสมาธิ สติสมาธิเป็นฐานนะ คำว่าสติแปลว่าความระลึก เราไปเทศที่ธรรมศาสตร์มันขึ้นมายี่สิบกว่าพรรษาค่อยขึ้นมา สติแปลว่าระลึก ถ้าโยมจับหลักอันนี้ได้นะ ถ้าโยมไม่ติดสมมุติ โยมจะรู้ทันที สติแปลว่าความระลึกเวลาโยมเดินก็ให้ระลึกที่เท้าเวลาอ่านอรรถคดีก็อยู่ที่อ่านเวลาฟังอยู่ที่ฟังเวลาขับรถอยู่ที่ขับรถ เวลาทำอะไรให้อยู่ตรงนั้นนะแปรงฟันก็อยู่แปรงฟันลุกก็อยู่ลุกเดินอยู่เดิน อิริยาบถใดทำอะไรให้อยู่ตรงนั้นให้รู้ตัวตรงนั้น ขับรถก็อย่าไปบวกกับเขาอ่ะเดี๋ยวซ้ายแลขวานั่นแหละเจริญสติหมด จำไว้นะสติเนี่ยฝึกได้ตั้งแต่ตื่นนอนถึงถึงลงนอน อันนี้เป็นเคล็ดลับ ทำไมพระโสดาสกิทานาคาอรหันต์จึงเกิดในฆราวาสได้ที่พุทธเจ้าพยากรณ์ในไตรปิฎก เพราะเขาเจริญธรรมในชีวิตประจำวันเขาก็ทำอาชีพเหมือนโยมเนี่ย เขาฝึกสตินั่นเองฝึกสติที่ถูกต้องตั้งแต่ตื่นนอนถึงลงนอน แต่มันมีเคล็ดนะเผลอแล้วแล้วไปอย่าไปเห็นทุกก้าวมันจะเครียดเป็นตัวนะ เผลอแล้วแล้วไปลึกได้เอาใหม่ค่อยทำไปเรื่อยๆทำในงานในหน้าที่เราอะ จะพูดก็มาที่พูด จะฟังก็มาที่ฟังจะเขียนมาที่เขียน จะอ่านมาที่อ่านจะขับรถอยู่ที่ขับรถอย่าไปพุทโธนะ มีพุทโธอยู่ตัวเดียวเวลาหายใจเข้าออกโยมไม่มีอะไรทำโยมหายใจเข้าพุทออกโธเข้าพุทออกโธทำใจสบายสบาย สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างทำใจสบายเข้าออกเข้าออก ให้มันพักจิต อย่างน้อยสักห้านาที ถ้ามีเวลาจะทำเกินห้านาทีก็ไม่เป็นไร ถ้าโยมทำอย่างนี้บ่อยๆแล้วไปสังเกตดูมันจะมีความเปลี่ยนแปลงในใจเรานะ อันนี้ต้องฝึกนะ เพราะถ้างานมากๆมันจะเครียดนะ คดีเยอะอย่าเครียดนะ แล้วจะนอนไม่หลับเหมือนรุ่นที่แล้วถามอะ ว่าเขานอนไม่หลับทำยังไงสอบได้ที่หนึ่งอะ มันเครียดนะมันมีความตัวตนเข้าไป เพราะนั้นฝึกสติฝึกได้ตั้งแต่ตื่นนอนถึงลงนอนแล้วไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเลยอยู่ในอิริยาบถที่เราทำหน้าที่ของเราอะ ถ้ามีอะไรขึ้นมาในกลางอกให้ย้อนมาดูกลางอก มันเกิดอะไรขึ้นตั้งสติดูมันอย่าไปตามมันถ้ามันไม่ถูกต้อง ถ้าโยมฝึกสติอย่างนี้ ฝึกสมาธิอย่างนี้ ต่อไปโยมหัดพิจารณาในอรรถคดีอะไรอยู่แล้ว มันจะค่อยๆมาเห็น เห็นในการเปลี่ยนแปลงในตัวเรา ตรงนี้เป็นฐานนะ ถ้าไม่ฝึกสติสมาธิ บางคนก็ไปฝึกแต่สมาธิไม่ฝึกสติ ถ้าฝึกสมาธิไม่มีสติไปโลกี พวกที่มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายที่แอบอ้างว่ามีอิทธิฤทธิ์ทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะฝึกสมาธิไม่ฝึกสติ เข้าใจไหมอะ ต้องสติคู่สมาธิจึงไปโลกุตระ ไปทางพ้นทุกข์ เป็นความไม่ทุกข์ ถ้าสมาธิเดี่ยวๆจะไปโลกี แล้วก็ไปทางอิทธิฤทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ไม่พ้นทุกข์ ตัวที่จะช่วยพ้นทุกข์ได้ต้องสติคู่สมาธิ นั้นฝึกสติให้มาก พอมีสติปัญญาจึงจะเกิดไง คนที่ไม่มีสติปัญญาเกิดไม่ได้ สังเกตดูให้ดี ต้องฝึกสติให้มาก ทำอะไรให้มีสติรู้รู้ตัว พอเรารู้แล้วเราจะรู้เหตุรู้ผลนะ เหมือนเราฟังอรรถคดีอ่ะ ฟังพยานโจทก์จำเลยซักอะไรกันหมด เราฟังด้วยสติเราจะรู้ทุกตอนที่เขาพูดใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่มีสติฟังเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไรใช่ไหม จริงไหมอ่ะ พอเรามีสติรู้แล้วเราก็จะมาพิจารณาว่าที่เขาพูดมาอะไรมันถูกมันผิด มันก็หาเหตุหาผลใช่ไหม ปัญญามันเกิดตรงนี้เห็นยัง เพราะนั้นฝึกสติสมาธิให้มาก ส่วนรูปถ่ายอะไรที่ลงให้ดูไม่ได้เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ มันเป็นรูปพุทธานุภาพ มาให้รู้ว่ามันมีอยู่ ท่านทำให้ดูเพื่อยืนยันเป็นหลักฐานมันมีอยู่ อย่าประมาทแค่นั้นน่ะ ไม่ได้มาเพราะมันเป็นของวิเศษของอะไร ไม่มีอะไรวิเศษเท่าธรรม ธรรมนั้นมันจะสัตสรรของเขาเองถึงซึ่งความพ้นทุกข์ คนที่มีอิทธิฤทธิ์มีอะไรทุกอย่างไม่พ้นตาย แล้วก็ไม่พ้นนรก ถ้าไม่มีธรรม คนที่มีคุณธรรมในใจ จึงเป็นตัวรับประกันการพ้นจากนรก เข้าใจไหมอ่ะ เหตุนั้นพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ มันมีอยู่ตั้งแต่ก่อนพุทธกาล แต่ท่านไม่ได้สรรเสริญว่ามันเป็นเลิศ ท่านสรรเสริญ อนุสาสนียปาฏิหาริย์ แสดงธรรมเป็นอัศจรรย์ คนเข้าใจอรรถธรรม ท่านไม่ได้สรรเสริญอิทธิปาฏิหาริย์ อาเทสปาฏิหาริย์ ดักใจคนเป็นอัศจรรย์ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ช่วยคนพ้นทุกข์ แล้วคนหลงผิด สำคัญตนผิด ก็ไปเกิดข้างล่างได้ เข้าใจไหมอะ แต่ท่านไม่ได้ปฏิเสธ ในโลกเราตอนนี้พวกที่สายปัญญาก็จะพูดแต่ปัญญา แล้วก็เลยไปปฏิเสธอิทธิปาฏิหาริย์ จริงๆพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธ แต่ท่านไม่ยกย่องว่าเป็นเลิศ ท่านยกย่องปัญญา เข้าใจไหม คือความพ้นทุกข์ เพราะมันมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะ โอเค ถ้าใครอยากได้ก็ไปบูชา เพราะรูปถ่ายพุทธเจ้ามันมีอานุภาพท่านอยู่ เอาไปแล้วก็ไปภาวนานะ เอาไปเป็นพุทธานุสติ ไม่ใช่เอาไปกันตายนะ กันตายไม่ได้นะ เข้าใจไหม ไม่เอาก็ไม่เป็นไร ไม่ได้อะไร มาให้ดูให้รู้เฉยๆ แล้วก็อาศัยภาพนั้นไปภาวนา ฝึกสติสมาธิ ใช้วิธีลัดบ้างกำลังคนอื่นช่วย อย่าใช้กำลังตัวเองอย่างเดียว นะ อันนี้ไม่ใช่อะไร ก็ให้มันรู้ว่าพุทธานุภาพเนี่ยมันมีจริง นิพพานมีจริง ภพภูมิก็มีจริงนะ ท่านทำเป็นพยานหลักฐาน เหมือนศาลเราไม่เคยเห็นเขาฆ่ากันตายต่อหน้าหรอก แต่ตัดสินได้เพราะพยานหลักฐาน ท่านจึงทำให้ดู ให้เป็นพยานหลักฐานนะ ไม่ได้เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ ไม่ใช่เรื่องอะไรเลย เวลามีคนอยู่ข้างหน้าเราถ่ายรูปก็ติดเท่านั้น เรื่องธรรมดา เหตุผลธรรมดาไม่มีอะไรนะ ไม่ใช่เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ เป็นเรื่องพุทธานุภาพ อย่าเข้าใจผิด เท่านั้นแหละเนาะ นะ ขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์นะ ไปทำหน้าที่เรา พูดคราวที่แล้วว่ายินดีมาศาล เพราะว่าศาลเนี่ยเป็นเสาหลักหนึ่งของประเทศนะ เป็นคนกลางที่จะตัดสินปัญหาทุกอย่างจะจบ ถ้าศาลทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ ประเทศชาติเราจะอยู่ได้นะ เข้าใจไหม คนทะเลาะกันเนี่ย สุดท้ายต้องมาที่ศาล ถ้าศาลทำหน้าที่สมบูรณ์เรื่องทั้งหลายจบ เพราะศาลจึงมีความสำคัญ จะรักษาบ้านเมืองเรา แต่เป็นด่านสุดท้ายนะ เป็นด่านสุดท้ายที่รักษาบ้านเมืองเรา บ้านเมืองนี่สำคัญนะ อย่าเข้าใจผิด ถ้าบ้านเมืองเสียขึ้นมาแล้วเนี่ย ทุกคนก็ไม่พ้นน่ะ ดูอย่างซีเรีย บ้านแตกสลายขาดอ่ะ สงครามกลางเมืองทุกอย่าง ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงอ่ะ โยมไปดูสิข่าวทั้งหลาย จะเข้าใจ เราก็พ้นไม่ได้ เข้าใจไหม กระเทือนกันหมด เพราะบ้านเมืองต้องรักษาไว้ รักษาด้วยความถูกต้องอะนะ ความถูกต้องจะเป็นตัวรักษาบ้านเมืองเรานะ เพราะนั้นจึงยินดีมาพูดให้ฟัง อยากให้ท่านผู้พิพากษาเนี่ยเป็นกำลังรักษาบ้านเราไว้ เมืองเราไว้ ช่วยกันรักษาช่วยกันทำหน้าที่โยมก็ทำหน้าที่หนึ่งฉันก็ทำหน้าที่หนึ่ง ต่างคนต่างทำหน้าที่ก็เพื่อประโยชน์สุขของบ้านเมืองเรา ประโยชน์ของทุกคนนั่นเอง ประโยชน์ของส่วนกลางนั่นเองนะ เข้าใจไหมล่ะ ที่พูดให้ฟังเนี่ย ไม่มีอันอื่นอ่ะ